ตอนที่ 3 และในตอนสุดท้ายคือคุณลักษณะที่ดีของผู้ให้บริการ หากต้องการรับบุคลากรเพื่อให้มาเป็นพนักงานต้อนรับ หรือถ้าหากเราทำงานในตำแหน่งพนักงานต้อนรับ คุณสมบัติที่จำเป็นสำหรับผู้ที่ทำหน้าที่นี้จำเป็นต้องมีลักษณะอย่างไร 1. มีความชอบติดต่อคน ผู้ที่ทำงานต้อนรับนะคะจะต้องพบคน ซึ่งในทางจิตวิทยาถือว่าเป็นพวกชอบการแสดงออกหรือ extrovert แต่ทั้งนี้การแสดงออกอย่างเหมาะสมจะทำให้การต้อนรับได้ดีค่ะ 2. มีบุคลิกภาพดี ผู้ทำหน้าที่ต้อนรับจะต้องมีบุคลิกภาพที่เรียกว่าภาษากายเป็นที่ประทับใจ เมื่อผู้ใดได้พบเจอ ดังนั้นบุคลิกภาพจึงเป็นเสน่ห์ดึงดูดให้น่าคบหาสมาคมน่าพบปะพูดจาด้วยค่ะ 3. การแต่งกายที่สะอาดเรียบร้อย การแต่งกายที่สะอาดเรียบร้อยเหมาะกาลเทศะเป็นสิ่งที่ คนภายนอกเป็นสิ่งประทับใจแรกเห็นก่อนที่จะรู้จักกัน ฉะนั้นผู้ที่ทำหน้าที่ต้อนรับจึงจำเป็นจะต้องแต่งกายให้ดูดี ซึ่งไม่ได้หมายถึงการแต่งกายหรูหราราคาแพง แต่เป็นการแต่งกายที่ถูกต้องตามกาลเทศะและสะอาดค่ะ 4. มีสุขภาพดี สุขภาพที่ดีมีความสำคัญ ร่างกายจะแข็งแรง หน้าตาจะสดใส หรือผิวพรรณจะดูดีทำให้อารมณ์ดี เหมาะกับการพบปะผู้อื่น และจะเป็นที่ประทับใจเมื่อมีผู้เข้ามาติดต่อเกี่ยวพันด้วย 5. มีทักษะการสื่อสารที่ดี สิ่งที่ผู้ติดต่อต้องการก็คือการพูดที่น่าฟัง การใช้คำพูดที่สุภาพ รู้จักอ่อนน้อมถ่อมตน มีสัมมาคารวะ ไม่มีใครชอบคนที่ทำงาน หรือมีท่าทางที่กระดุกกระเดกพูดจาไม่มีกาลเทศะค่ะ 6. มีความกระตือรือร้น เพราะไม่ว่าใครก็ชอบคบหาติดต่อกับผู้ซึ่งมีอารมณ์ดี ท่าทางทะมัดทะแมงกระฉับกระเฉง ลักษณะเช่นนี้ย่อมเหมาะกับงานต้อนรับมากกว่าผู้ที่ดูเฉยชา อึดอัดอย่างแน่นอนค่ะ 7. มีความเข้าใจในธรรมชาติของคน ผู้ทำงานต้อนรับต้องมีความเข้าใจโลก เข้าใจชีวิต รู้ว่าคนมีทั้งความเหมือนและแตกต่างกัน 8. ควบคุมอารมณ์ได้ดี คนที่ทำงานต้อนรับจำเป็นจะต้องเป็นผู้ที่มีอารมณ์มั่นคง สามารถควบคุมอารมณ์ได้ในสถานการณ์ต่างๆ มีความอดทนอดกลั้น ไม่แสดงความรู้สึกไม่พอใจออกมาทั้งทางสีหน้าหรือโดยคำพูด 9. ยิ้มแย้มแจ่มใส ลักษณะยิ้มแย้มแจ่มใสเป็นคุณลักษณะสำคัญของผู้ทำงานต้อนรับ เพราะการยิ้มแย้มแจ่มใสเป็นการผูกมิตรและสร้างความรู้สึกอบอุ่นเมื่อแรกพบ 10. เอาใจใส่ การแสดงความเอาใจใส่แก่ผู้ที่มาติดต่อเป็นการต้อนรับที่ดีมาก เพราะทุกคนต้องการให้ผู้อื่นสนใจจึงรู้สึกว่าตนเป็นคนสำคัญ 11. พร้อมตอบคำถาม ผู้ให้การต้อนรับจะต้องมีความรู้เกี่ยวกับข้อมูลทั่วไป รวมทั้งเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์และบริการเป็นอย่างดี เพราะจะสามารถตอบคำถามและอธิบายข้อสงสัยต่างๆของผู้ที่ติดต่อได้ ดังนั้นผู้บริหารหรือเจ้าของสถานประกอบการในปัจจุบัน จึงมุ่งเน้นนโยบายที่ว่าการต้อนรับและการบริการเป็นสิ่งสำคัญที่พนักงานทุกคนต้องยึดถือเป็นแนวปฏิบัติ เพราะจะส่งผลให้เกิดความประทับใจและสร้างชื่อเสียงที่ดีให้แก่สถานประกอบการอีกด้วย ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับเนื้อหาในหน่วยเรียนที่ 3 นี้ หวังว่าผู้เรียนจะสามารถอธิบายถึงแนวทางการให้บริการตามมาตรฐาน บทบาทหน้าที่ของพนักงานต้อนรับ และคุณลักษณะที่ดีของผู้ให้บริการ ก่อนจะจบบทเรียนนี้ ผู้เรียนสามารถเข้าไปทดสอบหลังเรียนได้จากคำถามท้ายบทได้เลยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในบทเรียนต่อไป สวัสดีค่ะ